สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยนะครับส BasSenpai นะครับผมกับซีรีส์ของ Nanatsu no Taizai ในช่วงของข้อมูลตัวละครอีกแล้วนะครับ ถ้าหากเราพูดถึงตัวละครสาวแล้วก็เป็นตัวละครเนี่ยที่มีความสวย แล้วก็มีหุ่นแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะดีเนี่ย ทุกคนเนี่ยจะนึกถึงตัวละครตัวไหนกันครับ น้องเดียน่าอลิซาเบธหรือว่าเมอร์ลิน แต่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะลืมคิดถึงตัวละครตัวนี้ไปหรือเปล่าครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับที่มีหุ่นแซ่บมากๆ แล้วก็มีหน้าตาเนี่ยที่สวยเอาเรื่องเลยนั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้นะครับผมเธอเนี่ยก็เป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์ปีศาจ และก็เป็นหนึ่งในบัญญัติ10ประการ ตัวละครที่ว่าก็คือบัญญัติแห่งความศรัทธาเมลัสคิราครับ
それじゃあ、ミツバチたちにたっぷり蜜を集めてきてもらおうかしら。サモンリング。
な、これ。
おいしい。3000年の間にお酒がこんなにも進化を遂げていたなんて。
ตัวของเมลัสคิรานะครับผมก็เป็นนักรบชั้นยอดเลยนะครับของเผ่าพันธุ์ปีศาจ ซึ่งเธอเนี่ยก็รับใช้นะครับผมตัวของราชาปีศาจนั่นเอง และตัวของเมลัสคิราเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งของบัญญัติแห่งความศรัทธานะครับผมในกลุ่มของบัญญัติ10ประการนั่นเองเนาะ โดยประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวของเมลัสคิรานะครับผมก่อนเริ่มซีรีส์เนี่ย เรื่องราวของเมลัสคิรานะครับผมจะอยู่ก่อนช่วงสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อ 3,000 ปีซะอีกครับ เดิมทีแล้วนะครับผมเมลัสคิราเนี่ยเธอเป็นงูพิษขนาดเล็กครับที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรปีศาจ แต่ว่าด้วยความนะครับผมที่เมลัสคิราเนี่ยแช่น้ำนะครับผมในอาณาจักรปีศาจซึ่งบ่อน้ำหรือแม่น้ำนี้นะครับผมก็เต็มไปด้วยพลังปีศาจเต็มไปด้วยไอปีศาจจำนวนมหาศาลเลยและตัวของเมลัสคิราเนี่ยก็ซึมซับพลังงานพวกนั้นนะครับผมที่อยู่ในแม่น้ำหรือบ่อน้ำนี้เนี่ยมาเป็นเวลาถึง300 ปีเลยนะครับ มันจึงทำให้เมลัสคิราเนี่ยเติบโตนะครับผมกลายเป็นงูที่มีขนาดใหญ่และเธอเนี่ยก็สามารถแปลงร่างนะครับผมให้มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ได้เลย จากงูพิษขนาดเล็กกระจิ๋วเดียวนะครับผมซึมซับไอปีศาจเนี่ยมาเป็นเวลาถึง300 ปี ทำให้เธอเนี่ยมีพลังที่เพิ่มขึ้นไปอย่างมากเลย จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งนะครับผมตัวของเมลัสคิราเนี่ยได้รับเลือกนะครับผมให้กลายเป็นหนึ่งในบัญญัติ10ประการโดยตัวของราชาปีศาจเนี่ยก็ได้มอบบัญญัติแห่งความศรัทธานะครับผมให้กับเมลัสคิรานั่นเอง นับตั้งแต่นั้นมานะครับผมตัวของเมลัสคิราเนี่ยก็ได้กลายเป็นหนึ่งนะครับผมในสมาชิกของกลุ่มบัญญัติ10ประการที่เป็นกลุ่มนักรบชั้นยอดนะครับผมที่รับใช้ตัวของราชาปีศาจเรื่อยมา และบทบาทต่อไปของเมลัสคิราเนี่ยก็อยู่ในช่วงของสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วครับ มันก็จะเป็นในช่วงที่เริ่มสงครามแล้วนั่นเองครับผมก็คือจะมีทั้งบัญญัติ10ประการแล้วก็ทางฝั่งของเทพนะครับผมที่มาปะทะกัน ตัวของเมลัสคิรามอนสปีดเดเลลี่การันแล้วก็ฟาวดินเนี่ยได้นำกองทัพปีศาจนะครับผมไปยังป่าของราชาภูตเพื่อเผชิญหน้านะครับผมกับอลิซาเบธแล้วก็เผชิญหน้านะครับผมกับเหล่าทูตสวรรค์ต่างๆนานา และมันก็จะเป็นเหตุการณ์นะครับผมที่ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยถูกหลอกใช้โดยเกาเชอร์เนาะก็คือในตอนนั้นนะครับผมเมลัสคิวล่าเนี่ยเธอตั้งใจจะทำลายประตูที่เชื่อมต่อไปยังอาณาจักรสวรรค์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมประตูที่เมลัสคิวล่าตั้งใจจะทำลายเนี่ยมันดันไม่ใช่ประตูที่เชื่อมต่อกับอาณาจักรสวรรค์แต่เป็นประตูนะครับผมที่เชื่อมต่อกับคุกที่อยู่ในอาณาจักรปีศาจ โดยตัวของเกาเชอร์นี่แหละเป็นคนหลอกเมลัสคิวล่าเนาะ เมื่อเมลัสคิวล่าเนี่ยทำลายคุกนะครับผมที่เชื่อมต่อกับอาณาจักรปีศาจเสร็จแล้ว ก็จะเป็นการปลดปล่อยกาเชอร์นะครับผมออกมาจากคุกนั่นเอง ในตอนนั้นเนี่ยตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็โกรธเกรี้ยวพอสมควรเลยนะก็มีความหัวร้อนพอสมควรเลยแต่ว่าตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยถูกกาวเชอร์ตัวจริงนะครับผมในร่างจริงๆเนี่ยจับแล้วก็ตึงเธอไว้นะครับผมด้วยเวทมนต์ของเขา ในตอนนี้นะครับผมเมลัสคิวล่าเนี่ยก็กล่าวกับกาวเชอร์นะครับผมว่านางเนี่ยช่างกล้าออกมาจากคุกโดยที่ราชาปีศาจเนี่ยยังไม่ยินยอมเลย ตัวกาวเชอร์เนี่ยก็เปิดเผยไปนะครับผมกับเมลัสคิวล่าว่าเขาเนี่ย ไม่สนใจสงครามศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่น้อยและเขาเนี่ยก็ไม่สนใจราชาปีศาจด้วยเหมือนกัน และตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็โดนหลอกใช้แล้วก็โดนปั่นหัวต่อไปนะครับผมแล้วกาวเชอร์เนี่ยก็ได้หนีออกไปแล้ว แต่ว่าต่อมาเนี่ยตัวของ Zeldris นะครับผมก็มาหาเมลัสคิวล่าแล้วก็ทำการเนี่ยไล่ตามกาวเชอร์ไปนั่นเองเนาะ และในช่วงสุดท้ายนะครับผมของสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือเผ่าปีศาจนะครับผมได้พ่ายแพ้เนี่ยให้กับกองทัพพันธมิตรหรือว่าสติกมานั่นเอง ทำให้ตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมก็ถูกปิดผนึกไปเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของเผ่าพันธุ์ปีศาจแล้วก็เป็นสมาชิกของบัญญัติ10ประการด้วยทำให้ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็ถูกปิดผนึกไปนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของเมลัสคิวล่านะครับผมก่อนเริ่มซีรีส์นั่นเอง ต่อไปเรามาดูรูปร่างของสาวสวยคนนี้กันนะครับผมว่าเธอเนี่ยมีรูปร่างแล้วก็หน้าตาประมาณไหน ตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมเธอเนี่ยเป็นหญิงสาวครับผมที่มีผมสีชมพู ตัวเธอเนี่ยจะสวมชุดรัดรูปครับผมสีขาวแล้วก็จะเป็นเสื้อสีขาวเนี่ยที่มีความแขนกุดนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับผมเธอเนี่ยยังสวมโบที่คอของเธอด้วย ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยจะสวมถุงน่องสีชมพูยาวครับผมที่ประดับประดาเนี่ยไปด้วยเครื่องประดับสีขาวต่างๆนานา และรอบกายของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็จะปกคลุมนะครับผมไปด้วยความมืดมิดนั่นเองเป็นพลังความมืดมิดนะครับผมที่จะห้อมล้อมร่างกายของเมลัสคิวล่าเลย แล้วก็นะครับผมเมื่อตัวของเธออ้าปากเนี่ยลิ้นของเมลัสคิวล่านะครับผมจะมีความยาวที่ผิดปกติเลยแล้วก็ปากของเธอเนี่ยก็จะมีความขยายใหญ่มากขึ้นนะครับผมเมื่อเธอเนี่ยอ้าปากออกมากว้างๆก็ไม่แปลกเลยนะครับผมเพราะว่าดั้งเดิมของเธอเนี่ยเธอก็คืองูนั่นเอง โดยรูปร่างดั้งเดิมของเมลัสคิวล่าเนี่ยเธอจะเป็นงูสีขาวบอบบางตัวสั้นมีดวงตาสีแดงแล้วก็มีเส้นสีม่วงเนี่ยที่อยู่ตามตัวครับซึ่งก็จะเป็นร่างแบบกระจึ้งหนึ่งเป็นร่างเล็กๆนั่นเอง แต่หลังจากที่เมลัสคิวล่านะครับผมแช่น้ำเนี่ยหรือว่าอาบน้ำในอาณาจักรปีศาจมาเป็นเวลาถึง300ปีเนี่ย ทำให้ตัวของเธอเนี่ยเติบโตนะครับผมกลายเป็นงูสีขาวขนาดยักษ์ที่มีแถบสีม่วงแล้วก็มีดวงตาสีแดงเหมือนกัน ซึ่งตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยสามารถแปลงร่างนะครับผมได้ตามที่เธอต้องการเลย ว่าอยากให้กลายเป็นร่างงูหรือว่าเป็นร่างมนุษย์หรือว่าเป็นร่างงูขนาดเล็กเนี่ยเธอก็สามารถแปลงร่างมันได้หมดเลย แล้วก็เพิ่มเติมอีกร่างหนึ่งของเมลัสคิวล่านะครับผมก็คือในตอนที่เมลัสคิวล่าเนี่ยอยู่ในร่างของ Chaos หรือว่า Chaos เมลัสคิวล่าเนี่ย ผมของเธอนะครับผมจะเปลี่ยนจากสีชมพูเนี่ยกลายเป็นสีดำ ชุดที่เธอสวมใส่เนี่ยก็จะเป็นชุดรัดรูปเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าจะแตกต่างก็คือจะมีจุดสีดำที่อยู่ด้านบนตัวเธอเนี่ยจะผูกโบสีดำนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยตัวเธอเนี่ยครับผมจะไม่ล่องลอยด้วยพลังงานสีดำอีกแล้วแต่ตัวของเธอเนี่ยจะเดินด้วยเท้าเปล่านะครับผม ซึ่งร่างนี้นะครับผมก็จะอยู่ในมังงะนะครับผมของ Nanatsu no Taizai ซึ่งก็จะเป็นร่างนะครับผมที่เมลัสคิวล่าเนี่ยได้รับพลังจากอาเธอร์นั่นเองหรือว่ากษัตริย์อาเธอร์นั่นแหละ ตัวของอาเธอร์เนี่ยมอบพลังให้เมลัสคิวล่านะครับผมเมลัสคิวล่าเนี่ยก็เลยได้กลายเป็นร่างของ Chaos เมลัสคิวล่านั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของรูปร่างของเมลัสคิวล่านั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายของตัวละครตัวนี้กันนะครับผม ตัวละครตัวนี้นะครับผมเธอเนี่ยก็ชื่อว่าเมลัสคิวล่านั่นแหละ ส่วนฉายาเนี่ยก็มีไม่กี่อย่างครับผมก็คือเมลัสคิวล่าแห่งความศรัทธาหรือแม้กระทั่งหญิงสาวงูนะครับผมก็มีมันเหมือนกัน โดยเธอเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจนะครับผมวงเล็บเนี่ยก็คือปีศาจงูตัวเธอเนี่ยเป็นตัวละครเพศหญิงนั่นเองครับอายุของเธอเนี่ยก็คือ362ปีสถานะตอนนี้นะครับผมก็คือยังมีชีวิตอยู่ วันเกิดของเมลัสคิวล่านะครับผมก็คือวันที่10ตุลาคม ส่วนสูงของเธอเนี่ยก็คือ154เซนติเมตรน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่43กิโลกรัม สีผมของเธอเนี่ยก็คือสีชมพูครับส่วนสีตาเนี่ยจะมี2สีหลักๆเลย ในร่างของปีศาจนะครับผมเธอเนี่ยจะมีดวงตาสีดำแต่ถ้าเป็นในร่างของงูเนี่ยดวงตาของเธอเนี่ยเป็นสีแดงครับกรุ๊ปเลือดของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็คือกรุ๊ปเลือด A นั่นเอง ต่อไปเรามาดูบุคลิกภาพของเมลัสคิวล่ากัน ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยมีบุคลิกครับผมที่สงบสงวนตัวแล้วก็มีความเยาะเย้ยคนอื่นเก่งมากๆเลย ในตอนที่เมลัสคิวล่าเนี่ยถูกปลดผนึกออกมาจากโลงศพแห่งความมืดนิรันดร์ใหม่ๆเนี่ย ตัวเธอนะครับผมปรารถนาเนี่ยที่จะพักผ่อนนะครับผมก่อนที่จะลงมือจัดการพวกมนุษย์เธอเนี่ยอยากจะนอนให้เต็มอิ่มหรือว่าอยากจะพักผ่อนให้เต็มอิ่มก่อน ในตอนที่บัญญัติ10ประการนะครับผมเพิ่งถูกปลดผนึกออกมาใหม่ๆเนี่ยพวกบัญญัติ10ประการเนี่ยตระหนักดีว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะทวงพลังเวทมนต์คืนมาเนี่ยหรือว่าทวงพลังเวทมนต์ที่หายไปเนี่ยโดยการบริโภคหรือว่ากินวิญญาณของมนุษย์ ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยเลือกที่จะอัญเชิญปีศาจจำนวนมากออกมานะครับผมแทนที่เธอเนี่ยจะต้องทำงานเอง ให้ปีศาจพวกนี้นะครับผมเก็บรวบรวมวิญญาณเนี่ยให้กับเธอและเธอเนี่ยก็จะรอกินวิญญาณเท่านั้นเองครับ แล้วก็ตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมเป็นตัวละครเนี่ยที่แสดงออกถึงความเบื่อหน่ายอย่างชัดเจนเลย แล้วมันก็มีการเปิดเผยนะครับผมว่าเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉยเมยครับ และก็เป็นที่รู้กันดีนะครับผมว่าตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยเป็นคนที่อวดดี และก็อวดดีในระหว่างการต่อสู้อีกต่างหาก โดยตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็จะดูถูกคนอื่นไปทั่วเลยนะครับผมโดยเฉพาะมนุษย์ เธอเนี่ยจะดูถูกมนุษย์นะครับผมเปรียบเสมือนกับเรื่องทั่วไปเลย และผลสุดท้ายเนี่ยก็โดนมนุษย์นะครับผมจัดการเอาเองครับผมทั้งเอสคอนอนแล้วก็บัน โดยมนุษย์นะครับผมที่เธอดูถูกเนี่ยเล่นงานเอาซะได้เลย แต่ว่าก็มีคนที่กล่าวถึงบุคลิกภาพของเมลัสคิวล่าอยู่นะครับผมก็คือเกาเชอร์ ตัวเกาเชอร์เนี่ยกล่าวว่าเมลัสคิวล่านะครับผมเป็นคนที่กระตือรือร้น แล้วก็เป็นคนที่ภักดีต่อราชาปีศาจอย่างมากเลย ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยจะทำตามแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของราชาปีศาจอย่างเคร่งครัดเลยนั่นเองครับ และตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็เป็นคนนะครับผมที่รักษากฎเนี่ยของเผ่าพันธุ์ปีศาจ กฎของราชาปีศาจอย่างดีมากๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของบุคลิกภาพนะครับผมของเมลัสคิวล่านั่นเอง ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพลังและความสามารถของตัวละครตัวนี้กันครับ ในเรื่องของพลังนะครับผมในฐานะที่เมลัสคิวล่าเนี่ยเป็นสมาชิกนะครับผมของบัญญัติ10ประการ ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่มีความทรงพลังอย่างมากเลย แล้วเช่นเดียวกับสมาชิกของเผ่าพันธุ์ปีศาจคนอื่นนะครับ ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยสามารถใช้พลังงานความมืดสีดำนะครับผมทั้งในการสร้างปีก สร้างในการโจมตีแล้วก็สร้างในการป้องกันได้อีกด้วยครับ อย่างเช่นที่ตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมใช้พลังงานความมืดเนี่ยในการต่อสู้ระยะประชิดกับบันนั่นเอง นอกจากนี้นะครับผมตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยยังใช้พลังงานความมืดเนี่ยในการห่อหุ้มตนเองนะครับผมเป็น barrier ในการป้องกันการโจมตีจากภายนอกอีกด้วยครับ แล้วก็ในเรื่องของออร่าของเมลัสคิวล่านะครับ ออร่าของเธอเนี่ยเมื่อรวมกับบัญญัติ10ประการคนอื่นๆนะครับผมมีความทรงพลังอย่างมากเลย ทรงพลังขนาดที่ว่าทำให้เฮนริกเซนเนี่ยก็สงบสติอารมณ์ไม่ได้เลยนะครับผมเหงื่อแตกเหงื่อแตนออกมาเลยทีเดียว ตัวของเฮนริกเซนเนี่ยแสดงถึงความกลัวออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับผมในตอนที่พบเมลัสคิวล่าแล้วก็บัญญัติ10ประการคนอื่นๆ แล้วก็ตามข้อมูลเนี่ยที่มีการระบุไว้นะครับผมเกี่ยวกับเมลัสคิวล่าก็คือเธอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผมในการจัดการกับคนตายหรือว่าความตายนั่นเองครับ คือตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยสามารถจัดการกับวิญญาณของคนตายได้ อย่างเช่นที่เมลัสคิวล่านะครับผมสามารถให้วิญญาณเนี่ยเข้าไปสิงสู่นะครับผมร่างกายเนี่ยของคนที่ตายได้ครับ อย่างเช่นในกรณีของเอเลนครับ ตัวเอเลนเนี่ยเสียชีวิตไปนานมากๆแล้ว แต่ว่าร่างกายของเธอเนี่ยก็ยังคงสภาพดีอยู่ และเมื่อตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมใช้ความสามารถเนี่ยในการดึงวิญญาณของเอเลนนะครับผมกลับคืนสู่ร่างเนี่ย มันก็เลยเป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับผมว่าตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยสามารถจัดการนะครับผมกับความเป็นและก็ความตายได้ และก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมยังมีการระบุว่าตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยมีความสามารถในการอัญเชิญที่แข็งแกร่งมาก โดยตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยสามารถอัญเชิญปีศาจนะครับผมปีศาจระดับต่ำปีศาจขนาดเล็กเนี่ยออกมาจำนวนมากได้ครับ และก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมตัวเธอเนี่ยยังมีพละกำลังมหาศาล และก็มีความอดทนที่สูงมากเลยนั่นเองครับ อย่างเช่นในตอนที่เมลัสคิวล่าเพียงคนเดียวนะครับผมปะทะกับกลุ่ม7บาปเนี่ยเธอเพียงคนเดียวนะครับผมก็สามารถต่อกรกับเหล่า7บาปได้เลยทีเดียวครับ และในภายหลังนะครับผมในข้อมูลของมังงะเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่า หลังจากที่เมลัสคิวล่าเนี่ยได้กลายเป็นคาออสหรือว่าเคออสเมลัสคิวล่าเนี่ย มีการกล่าวว่าตัวของอาร์เธอร์เพนดรากอนเนี่ยได้มอบพลังแห่งความโกลาหลบางส่วนเนี่ยให้กับเมลัสคิวล่า ทำให้จากเดิมเนี่ยเธอเป็นตัวละครที่ทรงพลังแล้วแข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ย พอได้พลังแห่งความโกลาหลไปเนี่ยทำให้ตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมมีความทรงพลังมากๆเลยทีเดียวครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆของเมลัสคิวล่ากันนะครับผมว่ามีความสามารถอะไรกันบ้าง ความสามารถที่1ครับก็คือ Hell Gate ประตูนรก ด้วย Hell Gate เนี่ยเป็นพลังนะครับผมที่ทำให้เมลัสคิวล่าเนี่ยสามารถสร้าง portal นะครับผมเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆได้ ทั้งในการเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย หรือแม้กระทั่งนะครับผมสร้าง portal ในการโจมตีก็สามารถทำได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่2ครับผมก็คือออนฮันกอนโนโฮ ด้วยความสามารถนี้นะครับผมเป็นความสามารถเนี่ยในการเรียกวิญญาณนะครับผมกลับมาสู่โลกแห่งชีวิตนั่นเอง มันจะเปรียบเสมือนกับคาถาต้องห้ามเลยนะครับผมที่มันเนี่ยจะขยายความรักความเสียใจเนี่ยของผู้ที่ตายครับ และมันก็จะบังคับนะครับผมให้วิญญาณเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นรู้สึกเครียดแค้นอย่างมากเลย แล้วก็จะเรียกพวกเขาเนี่ยเรียกวิญญาณเหล่านั้นนะครับผมให้กลับมาสู่ภพภูมิเนี่ยของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าหากผู้ใช้วิชานี้หรือว่าผู้ใช้คาถานี้เนี่ยเกิดเสียชีวิตครับ วิญญาณที่อัญเชิญมาหรือว่าวิญญาณที่กลับคืนสู่ร่างเนี่ย ก็จะตายไปเหมือนกันครับผมก็จะสูญสลายตายไปเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่3ครับก็คืออันทันโนมาโย
暗淡の眉。メリオダス様。
メラスキュラ。
暗淡の眉。
団長、あの技はメラスキュラの。
ความหมายของความสามารถนี้นะครับผมก็คือรังไหมแห่งความมืด โดยตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมจะห้อมล้อมคู่ต่อสู้ของเธอเนี่ยในความมืดครับ แล้วก็ขังคู่ต่อสู้เนี่ยไว้ภายในนะครับผมทรงกลมสีดำสนิทนี้ ด้วยรังไหมสีดำนี้นะครับผมนอกเหนือจากที่มันเนี่ยจะกักขังคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยมันยังมีความทนทานอย่างยิ่งเลย ที่เป็นการยากมากๆเลยนะครับผมที่คู่ต่อสู้เนี่ยจะทลายรังไหมนี้ออกมาได้ ตามคำกล่าวของเมลัสคิวล่านะครับ เมลัสคิวล่าเนี่ยบอกว่ารังไหมนี้เนี่ยแม้แต่สมาชิกของบัญญัติ10ประการเนี่ยก็ไม่สามารถทำลายมันได้ แต่ว่าก็มีครั้งหนึ่งนะครับผมที่มีคนทำลายได้ก็คือกรณีของ Zeldris เนี่ยใช้พลังของราชาปีศาจนะครับผมถึงจะสามารถทำลายรังไหมแห่งความมืดของเมลัสคิวล่าได้นั่นเอง จะกล่าวได้ว่าเป็นพลังแห่งการกักขังนะครับผมที่มีความทนทานแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากๆเลย ในความสามารถของอันทันโนมายูนะครับผมก็จะมีความสามารถย่อยๆเนี่ยออกมาอีก2อย่างครับ ความสามารถย่อยที่1เนี่ยก็คือซีเรียลเคียวกะโนโฮสุระโนออนซุ
あなたの負の力は彼らに付与される。これが死霊強化の法、修羅の恩讐。
姿が変化した。
ความหมายของความสามารถนี้นะครับผมก็คือการเสริมกฎแห่งวิญญาณ ในตอนที่เมลัสคิวล่านะครับผมขังใครสักคนเนี่ยไว้ภายในรังไหมนี้นะครับ ความสามารถนี้นะครับผมจะทำให้เมลัสคิวล่าเนี่ยจัดการกับพลังงานเชิงลบของบุคคลที่อยู่ในรังไหมได้ โดยก็จะเปลี่ยนพลังงานเชิงลบนะครับผมให้กลายเป็นพลังสำหรับทหารที่เธอฟื้นคืนชีพขึ้นมา โดยพลังเชิงลบนะครับผมที่เมลัสคิวล่าดึงมาจากศัตรูเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็การต้านทานเวทมนต์นะครับผมให้กับทหารที่เธอฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถย่อยที่2นะครับผมก็คือมิอาโนะโอริ โดยความหมายของความสามารถนี้นะครับผมก็คือกรงแห่งความมืด โดยความสามารถนี้นะครับผมเป็นความสามารถเนี่ยที่มีการปรับปรุงนะครับผมจากความสามารถอันทันโนะมายู ก็ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือเป็นความสามารถลังไหมแห่งความมืดเวอร์ชันอัปเกรดครับ โดยภายในกรงขังแห่งความมืดนี้นะครับผมเมลัสคิวล่าเนี่ยระบุว่า กรงขังนี้เนี่ยสามารถกินร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยของคู่ต่อสู้นะครับผมภายใน30นาที 30 นาทีนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวชี้วัดเลยนะครับผมว่าคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะตายตอนไหนนั่นเองถ้าครบ30นาทีปุ๊บเนี่ยก็คือไม่ต้องสืบเลยนะครับผมว่าร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยจะเป็นยังไง ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่4ครับก็คือโซไรคอน ในความหมายของความสามารถนี้นะครับผมก็คือการเชิญวิญญาณหรือว่าการดึงวิญญาณ ในตอนที่เมลัสคิวล่านะครับใช้ความสามารถนี้เนี่ย ตัวเธอเนี่ยก็จะท่องคาถาของเผ่าพันธุ์ปีศาจครับและเธอเนี่ยก็สามารถดึงวิญญาณของคู่ต่อสู้เนี่ยออกมาได้นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่5ครับผมก็คือ Deadly Poison พิษแห่งความตาย
デッドリーポイズン。女の体の中をまさぐるなんていやらしい男。
โดยความหมายของความสามารถนี้นะครับผมก็คือพิษแห่งงูนั่นเอง ในตอนที่เมลัสคิวล่านะครับผมอยู่ในรูปแบบของงูเนี่ย ตัวของเธอเนี่ยสามารถปล่อยพิษแล้วก็ปล่อยน้ำย่อยออกมาจากปากของเธอได้ครับ โดยพิษแล้วก็น้ำย่อยนี้นะครับผมสามารถสลายคู่ต่อสู้เนี่ยให้หายไปในพริบตาได้เลยทีเดียว หรือแม้แต่ไอระเหยนะครับผมที่มาจากพิษแล้วก็น้ำย่อยเนี่ยก็มีฤทธิ์นะครับผมในการกัดกร่อนเนี่ยที่สูงมากๆเลย ซึ่งทั้งพิษแล้วก็น้ำย่อยแล้วก็ไอระเหยเนี่ยแต่ละอย่างนะครับผมสามารถหยุดการฟื้นฟูแล้วก็หยุดความเป็นอมตะของมันได้ชั่วคราวเลยทีเดียวครับ นี่ก็จะเป็นความสามารถต่างๆนะครับผมของเมลัสคิวล่านั่นเองครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในทางของวิญญาณทางพิษทางความตายความชีวิตต่างๆนานานั่นเอง ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพลังแห่งบัญญัตินะครับผมของเมลัสคิวล่ากันครับ พลังบัญญัติของเมลัสคิวล่านะครับผมก็คือบัญญัติแห่งความศรัทธา ในตอนที่เมลัสคิวล่านะครับผมเข้ามาเป็นหนึ่งในบัญญัติ10ประการเนี่ย ตัวของเธอนะครับผมก็ได้รับบัญญัติแห่งความศรัทธานี้เนี่ยจากราชาปีศาจเองเนาะ โดยพลังบัญญัติแห่งความศรัทธานะครับผมก็คือใครก็ตามเนี่ยที่ไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อใจหรือว่าไม่เชื่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยต่อหน้าตัวของเมลัสคิวล่านะครับ คนที่โดนคำสาปของบัญญัติแห่งความศรัทธานะครับผมดวงตาเนี่ยก็จะลุกไหม้นะครับผมทำให้สูญเสียการมองเห็นไปนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นพลังของบัญญัติแห่งความศรัทธานั่นเองเนาะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อของระดับค่าพลังกัน โดยระดับค่าพลังของเมลัสคิวล่านะครับผมที่ได้มีการเปิดเผยมาเนี่ยก็คือ 34,000 ครับ โดยจะแบ่งออกเป็น magic นะครับผม 31,500 Strength 500 แล้วก็สปิริตอีก 2,000 นั่นเอง ซึ่งผลรวมเนี่ยก็จะรวมอยู่ที่ 34,000 นั่นเองครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของเมลัสคิวล่าเนี่ยกับตัวละครอื่นๆกัน ตัวละครที่1ครับผมก็คือ Zeldris ครับ แม้ว่าตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยจะอยู่ใกล้ Zeldris แล้วก็อยู่เคียงข้าง Zeldris เนี่ย แต่ก็ดูเหมือนว่าเมลัสคิวล่าเนี่ยจะเคารพ Zeldris อย่างมากเลย ตัวของเธอเนี่ยคุยกับ Zeldris บ่อยมากเลยนะครับผมโดยที่ไม่มีพิธีการใดๆเลย ถึงแม้ว่า Zeldris เนี่ยจะเป็นผู้นำของบัญญัติ10ประการเนี่ย แต่ว่าตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมก็คุยกับ Zeldris เนี่ยแบบธรรมดาธรรมดาครับผมไม่มีความเคารพอะไรที่มากมายอะไร ความเคารพที่เมลัสคิวล่านะครับผมมีต่อ Zeldris เนี่ยมันก็อย่างเช่นในเหตุการณ์ที่การันเนี่ยอยากที่ดื่มสุรานั่นเอง ตัวเธอเนี่ยก็ด่าการันนะครับผมว่า Zeldris จะโกรธนะถ้าหากนายเนี่ยมาดื่มสุราแล้วก็เมา มันก็จะเป็นข้อพิสูจน์นะครับผมว่าเมลัสคิวล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชมแล้วก็เคารพตัวของ Zeldris มากๆเลย ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่2นะครับผมก็คือการัน แม้ว่าตัวของเมลัสคิวล่าแล้วก็การันเนี่ยจะมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขานะครับผมเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็ชอบอยู่ร่วมกัน แล้วก็ดื่มเหล้าด้วยกันอีกต่างหาก ตัวการันเนี่ยก็จะคอยช่วยเหลือเมลัสคิวล่า แล้วเมลัสคิวล่าเนี่ยก็จะคอยร่วมมือกับการันนะครับผมเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างเป็นห่วงใยกันและกันนั่นเองครับ ซึ่งก็แสดงเห็นนะครับผมว่าตัวของเมลัสคิวล่าแล้วก็การันเนี่ยเป็นเพื่อนอย่างแท้จริงเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่3นะครับผมก็คือเมโลดัส ในตอนที่เมโลดัสนะครับผมเคยเป็นอดีตผู้นำของบัญญัติ10ประการเนี่ย ตัวของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็มองเมโลดัสนะครับผมว่าเป็นคนที่เหมาะสมเนี่ยที่จะเป็นราชาปีศาจคนต่อไป แต่แล้วก็ตามนะครับผมหลังจากที่เมโลดัสเนี่ยหักหลังเผ่าพันธุ์ปีศาจครับ ตัวของเธอเนี่ยก็เปลี่ยนจากความชื่นชมนะครับผมให้กลายเป็นความรังเกียจ โดยเธอมองว่าเมโลดัสเนี่ยเป็นคนไร้ค่าไร้ประโยชน์นั่นเองครับ ซึ่งมันก็ส่งผลนะครับผมทำให้เมลัสคิวล่าเนี่ยพยายามฆ่าเมโลดัสเนี่ยถึง2ครั้งเลย เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับผมสำหรับการฆ่าเมโลดัส นี่ก็จะเป็นความสัมพันธ์นะครับผมของเมลัสคิวล่าเนี่ยกับตัวละครอื่นๆครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมนะครับผมของเมลัสคิวล่าสักนิดนึงละกัน ส่วนเสริมที่1ครับผมก็จะเป็นข้อมูลเนี่ยตาม fanbook อย่างเป็นทางการของเมลัสคิวล่านั่นเอง ก็จะมีข้อมูลดังนี้เลยครับ ตัวเธอเนี่ยถนัดขวาครับ บ้านเกิดเนี่ยก็คืออาณาจักรปีศาจ ความสามารถพิเศษก็คือการขโมยวิญญาณ งานอดิเรกของเธอเนี่ยก็คือการสลับวิญญาณ กิจวัตรประจำวันของเมลัสคิวล่าเนี่ยก็คือการล่าวิญญาณมนุษย์ อาหารที่ชอบเนี่ยก็คือวิญญาณครับ โดยเสน่ห์ของเธอเนี่ยก็คือผมที่เป็นสีชมพูนั่นเองครับ ต่อไปก็เป็นส่วนเสริมที่2ครับผมก็คือบัญญัติแห่งความศรัทธาของเมรัสคิวล่าเนี่ย มันจะมีพื้นฐานนะครับผมมาจากบัญญัติ10ประการของศาสนายิวแล้วก็คริสเตียนเอง ซึ่งมันก็จะตรงกับบัญญัติที่ว่าเจ้าอย่าออกพระนามของพระเจ้าเนี่ยอย่างไร้เหตุผล ซึ่งจะเป็นการห้ามดูหมิ่นศาสนานั่นเองครับ ก็จะตรงกับบัญญัติแห่งความศรัทธาเลยก็คือถ้าหากไม่ศรัทธาไม่เชื่อเนี่ยก็จะโดนผลพลังของบัญญัติไปนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นส่วนเสริมที่3นะครับผมก็คือในอันดับความนิยมในเรื่องของ Nanatsu no Taizai เนี่ย ตัวของเมลัสคิวล่านะครับผมมาอยู่อันดับที่28นั่นเองครับผมในโพลความนิยมตัวละคร ต่อไปก็จะเป็นส่วนเสริมที่4ครับผมก็คือความรักในการดื่มสุราแล้วก็ควบคู่ไปกับร่างที่แท้จริงของเธอเนี่ยที่เป็นงูครับ โดยมันเป็นการอ้างอิงนะครับผมถึงคำในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองก็คือคำว่าอุวาบามิ ซึ่งอุวาบามิเนี่ยเป็นคำนะครับผมที่หมายถึงคำว่างูขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้เป็นคำแสลงนะครับผมเพื่อหมายถึงคนเนี่ยที่ดื่มสุรานั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับตัวของเมลัสคิวล่าเลยนะครับผมซึ่งเป็นคนที่ชอบดื่มสุราแล้วก็ร่างกายที่แท้จริงเนี่ยเป็นงูนั่นเอง นี่ก็จะเป็นส่วนเสริมนะครับผมที่ผมได้นำมาประกอบเนี่ยในคลิปของเมลัสคิวล่านั่นเองครับข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีดังนี้เลยนะครับผมทั้ง รูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพความสามารถพลังแล้วก็จะมีเรื่องของประวัติศาสตร์สักนิดนึงด้วยนะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดเนี่ยหรือว่ามีส่วนที่ตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถเพิ่มเติมข้อมูลที่ผมตกหล่นเนี่ยไว้ภายใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับ